สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาเล่นเป็นโบซอนนะครับผมอ่าแล้วผมก็ยังติดคลิปไอ้นี่อยู่คลิปต่อไปก็จะเป็นพวกแบบเคมอแล้วก็เคียวของสายขวานนะครับรวมถึงบาดอนเนาะอันนี้คือที่คนขอมานะแล้วผมยังไม่ได้ทำนะครับผมผมทวนให้นะก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะครับใครขออะไรมาก็ขอกันมาได้เลยนะครับแต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับคือผมแบบทำไม่ทันแล้วจริงๆตอนนี้มันมันเยอะมากนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอ่าไลฟ์สดเล่นในระดับ Stalker กับ Slayer ให้ดูด้วยซึ่งในไลฟ์เนี่ยทุกคนสามารถขอมาได้เลยนะว่าจะให้ผมเล่นสายอะไรอ่าถ้าเป็นในไลฟ์นะครับอาจจะเล่นสายละสองรอบเนาะโอเคก็ตามนี้เดี๋ยวมาพูดถึงโบซอสกันก่อนนะครับผมโบซอสเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองสายหลักๆนะครับผมคือสายดูดเลือดกับสาย basic ดั้งเดิมนะครับผมคือสมัยก่อนเนี่ยสายดูดเลือดเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับผมมันไม่สามารถเล่นได้คือเล่นแล้วมันจะมันจะกากนะครับผมมันเพิ่งมาเล่นได้ในสมัยนี้อ่ะสายดูดเลือดสาเหตุที่ในสมัยนี้เล่นได้เนี่ยเพราะว่าเสื้อ Mercenary เนี่ยถูกปรับนะครับผมจาก patch เก่า patch เก่าเนี่ยจะดูดทั้งหมด สิบห้า ฮิตแล้วก็สามารถใช้ overtime ดูดได้นะครับผมส่วน patch เนี่ยดูดได้สูงสุดแค่ เก้า ฮิตนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วอัตราเลือดเนี่ยจะได้เท่ากับอันที่ดูด สิบห้า ฮิตแค่แบบมันปรับลงเหลือ เก้า ฮิตก็คือดูดได้ไวเอ่อดูดได้ไวขึ้นคือตีแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วแค่ เก้า ฮิตแต่ overtime ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาอยู่แค่ หก วินะครับเมื่อกดเสื้อ patch เก่าจะอยู่ได้ถึง แปด วินะครับผมซึ่งในอ่า patch ที่แล้วเนี่ยมัน overtime ได้ใช่ไหมทำให้พวก curse หรือไฟหรืออะไรก็ตามที่มี overtime อย่างฝนบาดอนเนี่ยดูดเลือดได้เร็วมากๆแต่ใน patch นี้เนื่องจาก overtime ไม่ได้แล้วและดูดได้แค่ เก้า ฮิตเนี่ยเลยทำให้โบซอสนะครับสามารถตีได้ถึง เก้า ฮิตด้วยกันนะครับผมใน patch นี้ที่แบบตีถึงแน่ๆนะครับผมก็คือยังไงก็ถึงเพราะฉะนั้นโบซอสเลยเล่นกับเสื้อดูดเลือดได้เนาะโดยการเล่นคู่กับทอสนะครับผมถ้าเราจะเล่นเป็นสายดูดเลือดอ่ะถ้าเราจะเล่นเป็นสายดูดเลือดจะเป็น อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็คือเราจะใส่มือรองเป็นทอสเพื่อเพิ่มตีเร็วนะครับผมแล้วก็ผมเพิ่มรองเท้า Hunter มาด้วยเพิ่มตีเร็วอีกบวกกับการเก็บ stack ดาบนะครับผมเอาตีเร็วแบบจัดๆเลยจะได้ตีถึงเก้าฮิตทันภายในหกวินะครับเพราะมันจำเป็นต้องตีถึงเก้าฮิตในหกวินั่นเองนะครับถึงจะดูดได้แบบเต็มที่ แต่ทีนี้เนี่ยหัวเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นสายดูดเลือดหัวเราจะใส่ได้สองแบบครับคือหัว Fiend นะครับผมก็คือหัวลบ buff หรือว่าหัว Specter ซึ่งทำให้ดูดเลือดได้สองรอบเนี่ยแบบไหนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยเก่งพอๆกันไม่ได้เก่งต่างกันมากเท่าไหร่แต่หัว Fiend เก่งตอนที่ถ้าเจอตัวมี buff เนี่ยอ่าเราก็สามารถลบ buff เพื่อแบบอาจจะแบบเป็น buff ที่แบบกันดูดเลือดอย่างเช่นเสื้อคิริกอะไรเงี้ยอ่าเราก็สามารถลบเพื่อดูดเลือดต่อได้แต่ถ้าเป็นหัว Specter เนี่ยคือเราก็ได้ดูดเลือดสองรอบนั่นเองแต่แค่ไม่มีลบ buff ก็ก็แค่นั้นเองครับผมความต่างคือเท่านี้ส่วนสาย basic ดั้งเดิมก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้คือสาย basic ดั้งเดิมคือใส่เสื้ออะไรก็ได้ของสายหนัง แต่ตอนสู้เนี่ยใช้ skill Infernal Shield นะครับ ก็คือพายุไฟสะท้อน damage มือรองเป็น Taproot เนาะเพื่อเพิ่มเลือดความอึด เรายิ่งยืนอึดยิ่งได้สะท้อนได้นานเนี่ยแล้วก็ยิ่งอยู่นานเนี่ยคือเรา ulti ได้บ่อยนะครับ ulti โบซอสมัน cooldown แค่ สิบสอง วินะครับ อันนี้ที่ผมของผมมันเหลือ สิบเอ็ดจุดสี่ เพราะว่ามันลด cooldown จากเสื้อเป็น passive ที่ผมปรับเนาะอ่าจริงๆมัน cooldown สิบสอง วินะครับ ซึ่งใน patch เก่าเนี่ยมัน cooldown แค่ สิบ วินะครับ แล้วมันก็โดน nerf มาเป็น สอง วิ แล้วใน patch patch เก่าเนี่ยเมื่อเราใช้ ulti เนี่ยเราจะฟันปุ๊บเราจะได้เกราะป้องกัน damage มาด้วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างโกงมาก ตอนนี้ถูก nerf เอาออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ฟันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ นอกจาก interrupt กับทำ damage ไม่มีเกราะแล้วนะครับผมเอาออกไปเรียบร้อยละอ่าก็เป็น patch ที่ว่าโบซอสโดน nerf มาระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมในสายตาผมนะ ก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิม nerf แล้วก็ยังโกงอยู่นะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะสาย basic มันก็มันก็ basic แล้วเนาะเราก็จะไม่เล่นนะครับผมแค่เอามาบอกเฉยๆ วันนี้เราจะเล่นเป็นสายดูดเลือดโดยใช้หมวก Fiend นะครับผมเพราะว่า Spectre เนี่ยแพงไปไม่ค่อยมีคนอยากใช้หรอกผมว่านะอ่ะก็เลยจะใช้แบบหมวก Fiend ให้ดูนะครับผมโอเค ตามนี้นะครับผมมือรองเป็นทอสผ้าคลุมนี้อาหารนะครับ เป็นอาหารปลาวาลอนนะเพิ่ม max เลือดและเพิ่มอ่าดูดเลือดนะครับผม แล้วก็ยาเป็นยาเลือดไว้ใช้เจอตอนเจอตัวไคยาเกราะไว้ใช้ตอนเจอตัว trade นะครับผมไปครบนะครับผมเซต default เป็นยาเกราะโอเคเซตเราจะเป็นแบบนี้นะครับ skill เคลียร์มอนใช้แบบนี้นะครับผม ถ้าเจอคนใช้แบบนี้นะครับผมตั้งเป็น default ส่วนเดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวไปเปลี่ยนเนี่ยผมต้องไปบอกอีกทีตอนเจอหน้างานเนาะผมบอกหมดไม่ได้นะครับผมอ๋อแล้วก็อันนี้ผมลืมบอกจริงๆแล้วมันจะมีอีกสายหนึ่งที่ไม่ค่อยนิยมนะครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้นะครับก็คือสาย burst damage นะครับคือจะใส่เป็นเสื้อผ้านะครับผมก็คือเสื้อ Cleric นะครับคู่กับแบบนี้แหละหมวก Fiend นะครับแต่ว่ามือรองจะเป็น Taproot นะครับผมอ่าจะเป็น Taproot เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่มือรองจะเป็นแบบนี้อ่าสายนี้ก็เล่นได้นะครับผมแล้วก็ข้อดีคือฟันค่อนข้างแรงคือมัน burst แป๊บเดียวคู่ต่อสู้ตายนะครับคือมันมันจะออกอารมณ์ Claymore แต่เป็น Claymore ที่แบบเขาเรียกว่าไงอะ cooldown ไวกว่าประมาณนั้นนะครับผมอ่าสายนี้ก็เล่นได้นะ แล้วก็ไอสายดูดเลือดเนี่ยสามารถเล่นคู่กับรองเท้ารอยัลแดงก็ได้นะครับผมหรือว่าสาย basic ที่ผมบอกก็คือใช้ใช้เสื้อหนังและใช้ skill Infernal Shield เนี่ยก็เล่นคู่กับรองเท้าแดงได้เหมือนกันนะครับผมมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับก็คือจะวิ่งไปกดวิ่งเพื่อเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟันเปิดนะครับผมมันก็เหมือนสายปกติแหละแต่มันแค่ตอนวิ่งอ่ะแล้วเพิ่ม damage อ่ะมันแรงขึ้นก็ก็แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวในอีกสองรอบสุดท้ายเนี่ยผมจะมาเล่นสายรอยัลแดงให้ดูนะครับผมก็คือสายดูดเลือดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นรอยัลแดงแทนก็คือวิ่งฟันเปิดด้วยรอยัลแดงนะครับผมอ่ะสองรอบแรกจะเป็นรองเท้าธรรมดานะครับรองเท้าอะไรก็ได้แต่ใช้ skill วิ่งอันแรกเนาะก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับไม่มากนะโอเคครับผมเจอคนละ skill ดาบตั้งเป็นแบบนี้นะครับเป็นค่า default เนาะแล้วก็หมวกอย่างนี้เสื้ออย่างนี้แล้วก็รองเท้าแบบนี้นะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ย แล้วก็โบซอสเนี่ยมันจะเก่งตอนเก็บ stack นะครับผมเราสามารถแบบเนี่ยเดินตีมอนตามทางเพื่อเก็บ stack เนี่ยแล้วก็ไปหวดหน้าศัตรูด้วยสาม stack นะครับผมซึ่งมันจะดีกว่าการที่เราแบบไปเก็บ stack จากศัตรูนะครับผมเพราะว่าการเก็บ stack กับมอนเนี่ย นั่นแหละคือมันทำให้เราได้ได้ stack ก่อนเราก็ฟันเปิดได้ด้วย ulti นะครับผมเพราะว่า E เนี่ยมันจะแรงต่อเมื่อเก็บครบสาม stack เนาะถ้า ulti มันเนี่ยประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้เขาตีเพชรตรงไหนผมไม่ได้ดูเลย เนี่ยก็เก็บ stack ไปครับพยายามเดินระหว่างเดินเนี่ยก็เดินหา unit นะครับที่เราเก็บ stack ได้ก็ฟันอันอ่า skill หนึ่งเนี่ยฟันหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็เก็บไปแบบนี้นะครับผม โอเค หาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าเขาอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแต่ผมไม่ได้ดูอันนี้ผมเล่นรหัสหลักตัวเองเลยนะครับผมปกติผมจะเล่นรหัสคนอื่นเนาะซึ่งคนอาจจะงงหมดแล้วว่าเอออันไหนรหัสหลักผมกันแน่นะครับเพราะว่าผมแทบไม่เคยเล่นไม่เคยเอารหัสตัวเองเนี่ยมาทำคลิปเลยนะครับผม เป็นกรรม อ่า โอเค จริงๆช็อตนี้เนี่ยหนีก่อนก็ได้นะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าเป็นมีดผมเพิ่งเห็น เห็นตอนโดนนี่แหละก็วิ่งหนีก่อนก็ได้ระหว่างวิ่งหนีเราก็เก็บ stack กลางทางไปครับแบบนี้ครับ มันจะหนีได้ไวนะครับเพราะว่า stack เนี่ยนอกจากทำให้ตีเร็วแล้วทำให้ตีแรงเนี่ยทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผม ก็ใจเย็นๆนะครับเจอเจอมีดหนีหนีง่ายนะครับหาหาทางหนีดีๆโอเคถ้าเขามาเป็นอย่างนี้ยาเราต้องใช้ยาเกาะนะครับแล้วก็อย่างนี้เราสามารถใช้ skill parry ได้นะครับผมตอนเขาจะเฉาะผมจะเปลี่ยนเป็น skill parry นะครับผม เพื่อใช้ตอนเขาจะเฉาะนะครับผม ตอนเขาเก็บมาสาม stack เนี่ย แล้วเขาจะเฉาะเราเนี่ย ใช้ได้นะครับตอนเราก็เก็บ stack รอเลยครับผมมีตัวให้เราเก็บ stack เนาะ อุ้ยโอ้โห parry ไม่ทัน โดนเต็มๆครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ รอก่อนก็ได้ครับใจเย็นๆครับเจอมีด จริงๆเราฟันสู้ก็ได้นะแต่ว่าเราต้องเผื่อเขา wind walk ไว้หน่อยนึงนะครับผมเพราะเขาสามารถ wind walk ได้นะ อืม เก็บ stack ไปนะครับ หลบหลังมอนหรือทำอะไรก็ได้นะครับก็ว่าไปใจเย็นๆครับผม เนี่ยครับวิ่งเก็บ stack รองี้ก็ได้ อืม กินยาครับ เขสวย <laughs> รอเขาโดนกับดักพอดี ผมเปิดดูดเลือดเพื่อฟันเก็บ stack เลยนะครับผมเพราะว่าเราเราจะดูดเลือดกับเขายากนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นมี wind walk อะไรแบบประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็วิ่งชาร์จไป ulti ครับฟันเลยก็ได้นะครับ โอ้ เกือบไหม parry ไม่ทันแฮะเขา stun เรา parry ไม่ทันอ่ะ อืมไปตายซะ ผมอยากเล่น parry นะแต่ว่าผมคิดว่าไอใน Stalker เนี่ยมันจะมันจะทันสำหรับการแบบอ่าเขา stun แล้วเรา parry อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันจะทันแต่มันไม่ทันว่ะเออ ไม่ทันจริงเหรอคือผมต้องผมน่าจะต้องกดก่อนเขาปามีดอะแต่ถ้าผมกดก่อนเขาปามีดอะผมว่าเขาจะถ้าเขาสติดีๆคือเขาสามารถรอรอได้อะเขาเรียกว่าไงนะ รอเพื่อที่แบบรอให้ อ่ารอให้หมดก่อนนะครับรอให้ parry ผมหมดก่อนแล้วค่อย ulti อะอย่างนั้นอะมันจะได้ถ้าถ้าถ้าผมทำอย่างนั้นนะผมก็เลยผมก็เลยกะจะต้อง parry ตอนที่เขาปามีดเสร็จซึ่งผมคิดว่ามันจะทันแต่มันไม่ทันครับผมเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละโอเคครับผมเจอคนละเปลี่ยน skill นะครับเมื่อกี้ผมติดเล่นไปหน่อย <laughs> จริงๆมันมีวิธีง่ายกว่านั้นในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรในการที่จะชนะไอ้ Dagger Pair นะครับผมสำหรับการเล่นโบซอนแต่ว่าผมอยากอยาก parry <laughs> ติดติด parry ไปหน่อยโอเคอันนี้เดี๋ยวเราเล่นจริงๆนะครับก็คือ พยายามหา stack ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ฟันเปิดเขาด้วย E สาม stack นะครับผมเราจะได้เปรียบนะครับผมคือคือเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมั้งผมก็ไม่รู้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเข้าใจเพราะว่านั่นแหละน่าจะเคยทุกคนน่าจะเคยโดนโบซอส E สาม stack เปิดนะครับมันจะอารมณ์ประมาณแบบ ได้เปรียบอะครับ โอ้ย โอเค ถ้า stack จะหมดครับเรากด skill สองนะครับผม ปรับเนี่ยได้ละสาม stack เช็คของโอเคมี Wind Walk อ่า Wind Walk กับผักนะครับผม เก็บ stack วิ่งครับผมแล้วก็พยายามหามอนกลางทางเก็บ stack นะครับแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเจอตัวไคเนี่ยให้เรา E เพื่อเข้าหาตัวเขาไปเลยนะครับโอเคตอนนี้เขาเสีย skill หมดแล้วนะครับถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องเก็บ stack ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเจ็บนะครับผมไอตัวที่เราจะเก็บเนี่ย ไปครับฟันสู้ ฟันเลยนะครับผม ปึ๊บฟันไม่ถึงก็ E ตามเนี่ยครับผมมันสบายมากครับมันอาวุธมันเก่งครับ ไปครับผมไอ้เหี้ยกูกู เมื่อกี้ผมกดผิด ตามครับผมตามพยายามอย่าโดนหอกนะครับถ้าเป็นไปได้กดผิดอีกแล้วโดนอะไรนักวะ มันจะปาหอก ไม่ปาวะ อ้าว กำโดนนิดหมาล้มเฉย โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอเค ปั๊บ ผมลืมบอกของความเก่งความเก่งโบซอสของอ่าไอการนี่การอะไรนะการใส่ดูดเลือดนะครับลืมบอกไปเลยจริงๆแล้วเหตุผลที่ใส่ดูดเลือดเนี่ยมันมีเหตุผลหนึ่งครับความเก่งของมันนะก็คือ skill สองของโบซอสครับผม skill นี้ครับ นี่ครับผม Iron Will ครับมันกันลบ buff นะครับผมเห็นว่าเห็นไหมมัน immune perk buff สามวินาทีนะครับผมก็คือระหว่างที่เรากด skill เนี่ยอยู่เนี่ย skill สองเนี่ยเราจะโดนลบ buff ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเรากดคู่กับดูดเลือดเนี่ยแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่รู้เนี่ย คือเขาลบ buff ไปฟรีดูดเลือดเราก็ไม่หายเราก็ดูดเลือดได้ต่อนะครับผมหรือว่าต่อให้เขารู้เขาก็ยังลบไม่ได้สามวิใช่ไหมซึ่งในสามวินั้นนะเราก็สามารถดูดเลือดได้ประมาณนึงนะครับก่อนที่เขาจะลบโอเคเจอคนแล้วนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยน skill เลย อาหารก็ยังไม่ได้กิน โอ้อาหารหมดไปเปลี่ยน skill นะครับผม โอเค เหมือนเดิมนะผมการเล่น Royal แดงเนี่ยก็คือเราก็แค่ เก็บ stack นะครับผมแล้วก็ฟันเปิดด้วยการกด Royal แดงแล้วจะได้ทุย Royal แดงนะครับด้วยการแล้วเราจะได้ damage เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ปิด Royal แดงก็ได้เพราะว่านอกจากเปิดแล้วมันเพิ่ม damage เนี่ยมันทำให้เราบางลงอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม โอเคเราก็ตีเก็บเลยนะครับ นี่ครับผม เปิดแล้วก็เก็บนะลบ buff ครับผมโอเค อย่างนี้เราไม่ต้องไปตีก็ได้นะครับถ้าเขากดกระท้อนโอเคกินยาเกาะนะเพราะว่าเขาจะแทงเราแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับกดดูเลือดครับตีสู้ครับ นี่ครับผมเห็นไหมสบายมากเลยนะอันนี้ผมยังไม่ได้กด ulti นะผมผมผมเนี่ยไม่ได้กด ulti ให้ดูนะครับว่ามันฟันสบายมากนะครับผมประมาณนี้เนาะ ยืนสู้แบบสบายมากถ้าเรากดทุกอย่างถูกนะครับผมคือมันมันชนะเยอะมากครับไอ้โบรซอสเนี่ยถ้าเรากดทุกอย่างถูกนะมันชนะได้แทบจะทุกสายเลยนะครับ หรือไม่แทบหรอกผมรู้สึกว่ามันไม่แพ้อะไรเลยอะสักสายนึง นอกจากไฟนะครับคือโบซอสเนี่ยไม่ถูกกับไฟนะไฟที่ใช้กำแพงแล้วแบบไม่ไม่โลกนะครับผมอันนี้โบซอสจะสู้ยากหรือแบบค่อนข้าง เรียกได้ว่าค่อนข้างแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเจอไฟที่แบบไม่โลกไม่กั้นกำแพงมั่วนะครับผมมันจะแพ้แค่นี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะไม่ค่อยแพ้อะไรเลยเนาะ โอเครอบสุดท้ายนะครับผมเจอคนละ รอบเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าให้เก็บสาม stack ก่อนแล้วค่อยกดดูเลือดใช่ไหมถามว่าเพราะอะไรนะครับคือถ้าเรามีโอกาสได้ดูเต็มที่เนี่ยแนะนำว่าให้เก็บสาม stack ก่อนเนื่องจากว่าถ้าเราเก็บครบสาม stack เนี่ยเราจะตีเร็วนะครับผมแบบขั้นสุดของโบซอสนั่นแหละคือเมื่อเราตีเร็วเนี่ยเราจะดูดเลือดได้เยอะนะครับผมประมาณนี้ก็เลย แนะนำนะว่าให้เก็บให้เต็มก่อนนะเออเขาอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นโบซอสเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม โอ้ย กำโอ้โห เป็นเคมอเฉย แล้วเมื่อกี้ผมผมอีไปแล้วด้วยแต่เขาเป็นอมตะนะครับผมผมก็เลยไม่ได้รับอะไรเลย ไม่ได้รับการดูดเลือดอืม ยัง เคมอเสื้อเหล็กอืมอืม อืม อืม โอ้โหผมอีว่าวรอบหนึ่งคือเนื่องจากว่าเขาเป็นอมตะนะครับผม เอ้ย เกือบโหคือคือเราคือเขาเป็นเคมอครับแล้วเรา E พร้อมกันครับแต่ว่าเขาจะไม่โดน E เราเพราะว่าเคมอเนี่ยตอนที่เขา E เนี่ยมันจะเป็นอมตะนะครับผม มันก็เลยกลายเป็นว่าผม E เมื่อกี้ฟรีนะครับผมแล้วก็โดนเคมอแทงแบบ ตับหนึ่งแบบฟรีๆเลยเหมือนกันด้วยการแบบโดนเจาะเกาะจากรองเท้าตัวเองนะครับผม อ่าถือว่าเขามือไว <laughs> ตัวนี้ตึงจัดเกือบเกือบล่วงแล้ว ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับโบซอสอ่ะฝากเอาไว้มี สาม สายนะครับ ก็คือสาย basic พายุไฟนะครับ แล้วก็สายดูดเลือดกับลบ buff แล้วก็ดูดเลือด สอง รอบนะครับ แล้วก็สาย burst damage คือเสื้อคิริกเนาะจะเล่นสายไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น meta เนี่ยผมแนะนำอยู่ สอง สายก็คือสายดูดเลือดนะครับผมกับหมวกลบ buff แล้วก็สายดูดเลือด สอง รอบ แล้วก็สาย basic นะครับผมสาย basic ก็ยังเก่งอยู่นะใน meta นี้ก็ยังไม่ได้แย่นะครับถึงแม้ว่าดูดเลือดเนี่ยจะค่อนข้างเด่นนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็นสายดูดเลือดสองรอบอันนั้นก็ผมก็มองว่าโอเคเก่งเหมือนกันนะครับผมไปละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าเป็นเคมอนะครับผมแล้วก็ไล่ไปเคียวแล้วก็บาดอนนะครับแล้วก็จะหมดแล้วถ้าไม่มีใครขออะไรมาอีกนะ ไปละไว้เจอกัน